ประหยัด สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค และเที่ยงธรรม ท่านกำลังอยู่ในรายการ ศาลแรงงานกลางวันนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะ รายการศาลแรงงานกลางวันนี้จาก ซี โอ จี Podcast ของกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะคะ ดิฉันเมธินีทิพย์มนเทียน อยู่กับท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลาง ท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เครือกลิ่น ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้อยู่กับท่านอธิบดีสองคนเท่านั้นนะคะ เรายังมีคุณกฤตภาสทองแจ้ง ซึ่งทำหน้าที่ทางฝ่ายเทคนิคของรายการรวมทั้งคุณสนิดาจารุภูมิกน้องแนทนะคะ ก็ช่วยในการประสานงาน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ฟังที่สนใจแล้วมีโอกาสติดตามฟังโดยเฉพาะท่านฟังที่เผชิญกับเหตุการณ์ที่ท่านอธิบดีพงษ์รัตน์ได้พูดถึงกรณีที่ รัฐเนี่ยสั่งให้ทางสถานประกอบการหยุดกิจการอันสืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วในช่วงที่มีการหยุดกิจการชั่วคราว แล้วทางรัฐบาลก็เปิดโอกาสให้ลูกจ้างเนี่ยไปรับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมในช่วงต้นเนี่ยก็อยู่ที่ร้อยละหกสิบสองนะคะ แต่ว่ามีเพดานจำกัดว่าไม่เกิน เก้าสิบ วัน หลังจากนั้นต่อมาก็ลดลงเหลือร้อยละห้าสิบ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าหลังจากที่ครบกำหนดแล้วนะคะ ท่านอธิบดีพงษ์รัตน์คะ ก็ปรากฏว่านายจ้างก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดกิจการตามปกติได้นะคะ ถึงเปิดก็มันมันก็ขาดสภาพคล่อง เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเกิดการทั้งตกลงกันได้บางส่วนกับลูกจ้าง แล้วก็ตกลงกันไม่ได้ว่าเอาละช่วงที่กิจการไปไม่ไหวเนี่ยก็จะออกหนังสือเลิกจ้างให้ แล้วก็ลูกจ้างไปรับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมกรณีของประกันการว่างงาน ซึ่งก็มีการส่งเงินสมทบครบแล้ว ซึ่งท่านอธิบดีพงษ์รัตน์ก็บอกว่ามีคำพิพากษาจากศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเนี่ยตัดสินมาแล้วว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยถือเป็นเจตนาลวง แต่ดิฉันเชื่อว่า ลูกจ้างหรือแม้แต่นายจ้างเองก็ตามนะคะหรือลูกจ้างเนี่ยคงจะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่เกิดผลทางกฎหมาย คิดว่าหนังสือเลิกจ้างที่นายจ้างออกให้เนี่ยสามารถที่จะนำมาฟ้องคดีต่อศาลแรงงานกลาง เพื่อเรียกเงินค่าชดเชยในกรณีที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด ตรงนี้เราจะอธิบายยังไงดีคะท่านอธิบดีพงษ์รัตน์คะ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับ คือถ้านายจ้างเลิกจ้างเนี่ย ไอ้หน้าที่ในการปฏิบัติจากการเลิกจ้างก็จะเกิดทันที
ค่ะ
ก็คือจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนการเลิกจ้าง ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายเป็นต้น ถ้ามีการเลิกจ้างกันโดยต้องการให้สัญญาจ้างสิ้นสุดลงนะครับ แต่ว่าในบางคดีเนี่ยอย่างคดีที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่านายจ้างลูกจ้างนะไม่ได้ตกลงให้สัญญาจ้างสิ้นสุด เพียงแต่ว่าระหว่างนี้นายจ้างนะไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าจ้างจ่ายเงินตอบแทนให้แก่ลูกจ้าง ก็เลยออกหนังสือเลิกจ้างไปเพื่อให้ลูกจ้างนะไปรับประโยชน์จากประกันสังคม คราวนี้ในกรณีของประโยชน์ทดแทนการว่างงานอันเกิดจากการเลิกจ้างเนี่ยมันต้องเกิดจากการแสดงเจตนาเลิกจ้างจริงๆถึงจะได้นะครับ ถ้าไม่มีการเลิกจ้างกันเนี่ยแล้วเอ่อเป็นเหตุให้ประกันสังคมเขาจ่ายเงินเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาที่ผมเป็นห่วงนะครับ อย่างเช่นมันอาจจะเดินไปสู่การกระทำที่เป็นความผิดหรือเปล่านะครับ เช่นอาจจะเป็นกรณีของการร่วมกันฉ้อโกงหรือเปล่า อัน อันนี้ผิดไม่ผิดไม่รู้นะครับ แต่มันจะเป็นประเด็นทางกฎหมายขึ้นมาทันที
อันนี้เราต้องเน้นนะคะ เพราะว่าบางทีนายจ้างลูกจ้างเนี่ยตกลงทำไปเนี่ย
ฮะ
โดยไม่รู้ว่ามันมีข้อกฎหมายตรงนี้อยู่ แล้วมันค่อนข้างจะร้ายแรง ถ้าเผื่อว่าเรื่องมันปรากฏขึ้นแล้วมีการถูกดำเนินคดี ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆแล้วในภาวะวิกฤตในกรณีที่ยังไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้เนี่ย หนึ่ง ถ้านายจ้างนะครับ มีความสามารถในการจ่ายได้เนี่ย ก็ควรจะจ่ายตามกฎหมายเสีย
ค่ะ
เพราะการจ่ายตามกฎหมายเนี่ยมีความปลอดภัยไม่ต้องไปถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆ ตามกฎหมายก็ให้จ่ายร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้าง
มันไม่มีอะอาจารย์
อ่าคราวนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีจ่ายเนี่ย มันยังมีหนทางอย่างอื่นครับที่พอทำได้ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ในบางสถานประกอบการเนี่ยเขาก็เจรจากับลูกจ้าง แล้วก็อาจจะใช้สิทธิ์ในการให้ลูกจ้างเนี่ยลาโดยไม่รับค่าจ้างนะ ลูกจ้างก็สามารถจะไปใช้เวลาในการนั้นเนี่ยไปหารายได้อย่างอื่นได้ อันฮะ
ไปทำงานที่อื่นได้ ไปทำงานส่วนตัวได
ที่อื่นได้แต่ค้วามสัมพันธ์ในฐานะความเป็นนายจ้างลูกจ้างก็ยังคงมีอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการเลิกจ้างกันปุ๊บเนี่ยนายจ้างเองก็ไม่มีความสามารถในการจ่ายค่าชดเชย
ค่ะ
มันก็เลยเกิดภาวะเหมือนที่เขาเรียกเป็นซอมบี้อะครับ ตายก็ไม่ตายเป็นก็ไม่เป็น หมายความว่าก็ยังอยู่ผูกกันอย่างเนี้ย แต่งานก็ไม่มีให้ทำ ตังก็ไม่จ่าย ทั้งสองฝ่ายก็รอว่าถ้าเกิดว่าโควิดมันดีขึ้น เขาสามารถจะกลับมาทำงานได้ ก็จะหวังว่าจะมีการทำงานและมีรายได้กัน ซึ่งทั้งหลายเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับแรงงานสัมพันธ์ก่อนที่จะเกิดโควิดนะ อันนี้หลักพุทธศาสนาเลยนะครับ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น
ค่ะ
ถ้านายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยมีแรงงานสัมพันธ์ที่ดี พูดคุยกันเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกัน ผ่อนปรนกันนะครับ มันก็จะจับมือแล้วฝ่าวิกฤตไปได้
ไม่ต้องโกรธกัน
ฮะ ใช่ครับ เพราะว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้เนี่ย อย่างที่พูดนะครับ ไม่มีใครผิดถูกเลย นายจ้างเองเขาก็ลำบากจากการที่เขาไม่ใช่ความผิดของเขาเลย การแพร่ระบาดครั้งนี้
ค่ะ
ลูกจ้างเองก็ขาดรายได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีใครที่ผิดเนี่ย มันก็ต้องมาร่วมหาทางออกมาร่วมกันมากกว่า
ค่ะ
ผมว่าบางครั้งการเอาข้อกฎหมายมาใช้เนี่ย มัน มันไม่ได้ใช้ในทุกแก้ปัญหาได้ทุกสถานการณ์ บางทีการยืดหยุ่นผ่อนปรนกันก็ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรู้ด้วยว่ากฎหมายมันกำหนดสิทธิกำหนดหน้าที่ไว้อย่างไร
ค่ะ
นะครับอย่างอย่างอย่างเช่นกรณีที่เกิดปัญหาบ่อยๆในกรณีที่ลูกจ้างต้องถูกกักตัวอย่างเงี้ยนะครับเช่นว่าไปเป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วก็มาทำงานไม่ได้ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วนายจ้างก็บอกว่าลูกจ้างเธอไปกักตัวสิบวันสิบสี่วันนะปัญหาก็เกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วต้องจ่ายค่าจ้างกันหรือไม่ ไอ้พวกนี้ครับบางที
จ่ายไหมคะอาจารย์
นั่นสิฮะบางทีนายจ้างก็ไม่รู้สิทธิ์รู้หน้าที่บางรายเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเขาต้องจ่ายเขาก็จะจ่ายหรือหาทางอย่างไรเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็น
ค่ะ
ในกรณีอย่างเช่นว่าลูกจ้างไปเกี่ยวพันกับ การแพร่ระบาดเป็นเป็นวงในเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยนายจ้างยังสามารถทำได้ครับเช่น ถ้าลักษณะสภาพงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำงานที่สำนักงาน ก็อาจจะสั่งให้ลูกจ้างไปทำงานที่บ้าน การไปทำงานที่บ้านวินวินยังไงฮะวินวินในแง่ที่ว่าหนึ่งนายจ้างก็ได้ยังได้ผลงานลูกจ้าง ลูกจ้างเองก็ยังได้รายได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยังสามารถไปกักตัวนะฮะ home isolation เนี่ยไปกักตัวที่บ้านได้เลยแต่แทนที่เราจะสั่งให้เขาไม่ต้องมาทำงานก็กลายว่าสั่งให้เขาไปทำงานที่บ้านเสีย เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถจะทำงานได้เสมือนหนึ่งมาทำงานที่ออฟฟิศเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ในในในแผนกถ้าเกิดว่าสามารถไปทำงานที่บ้านได้ก็ให้ไปทำงานที่บ้าน แต่ถ้าเกิดลักษณะสภาพงานบางอย่างเนี่ยมันต้องมาทำที่โรงงาน มันต้องมาทำที่เครื่องจักรเพราะฉะนั้นมันไปทำงานที่บ้านไม่ได้นายจ้างก็อาจจะให้ลูกจ้างใช้สิทธิ์ในเรื่องการลาป่วย นะฮะเพราะว่าการลาป่วยเนี่ยลูกจ้างจะรับค่าจ้างนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานสองห้าสี่หนึ่งมาตราสามสิบสองเนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงมาตราห้าสิบเจ็ดบอกต่อว่าให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างในวันลาป่วยปีหนึ่งไม่เกินสามสิบวัน นะฮะในการแปลความเนี่ยนักกฎหมายก็แปลแปลกว้างนะครับบางในในจำนวนหนึ่งเขาแปลกว้างว่าไอการสงสัยว่าจะติดเชื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลาป่วยได้เหมือนกัน ถ้านายจ้างยินยอมนะครับก็ให้ลูกจ้างเขาใช้สิทธิ์ลาป่วยไปแล้วนายจ้างก็จ่ายค่าจ้างตามกฎหมาย
ค่ะ
อย่างอย่างนี้มันก็จะทำให้อะไรฮะให้เกิดความเป็นธรรมสองฝ่ายอะครับ
ค่ะ
นะซึ่งซึ่งทางออกมันมี
ซึ่ง ซึ่งถ้าเรามองในแง่ของความเป็นจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่บนพื้นฐานที่ เอ่อ มาตกลงกันว่าคุณลาป่วยละกัน เพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องทางด้านสาธารณสุขที่เราต้อง ต้องการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ แล้วก็ให้มั่นใจจริงๆว่าลูกจ้างรายนั้นเนี่ยปลอดภัย จากเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะอาจารย์ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเราเห็นช่องว่างชัดเจนเลยระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยในเรื่องของความไม่แน่นในความรู้กฎหมายแรงงานกับในเรื่องของแรงงานที่ไม่ค่อยจะมีความสัมพันธ์และการผูกพันกันเท่าที่ควร ซึ่งถ้าเผื่อว่า ฝ่ายนายจ้างก็ดีเป็นฝ่ายที่เข้มแข็ง แล้วก็เรียนรู้กฎหมายอย่างเข้าใจ แล้วก็ให้ความสำคัญกับแรงงานสัมพันธ์กับการครองใจลูกจ้าง ยามวิกฤตที่เกิดปัญหาเนี่ยมันคุยกันได้ เพราะถ้านายจ้างเอาหลักกฎหมายเข้ามาคุย ลูกจ้างก็ต้องจำนนนะคะอาจารย์
ครับ
ดิฉันมองไปว่าถ้าสมมุติว่า ลูกจ้างไม่เชื่อถือนายจ้างก็อาจจะเชิญผู้รู้มาช่วยกันในระหว่างที่กำลังเกิดปัญหาเนี่ยมาพูดคุยกัน อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราที่เราเห็นช่องว่างตรงนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีทางออก เพราะว่าเวลามาที่ศาลจะเป็น อีกช่องทางหนึ่งที่ทางศาลเองก็สามารถที่จะให้ความรู้ในส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้ได้ ไม่ว่าผ่านระบบของการไกล่เกลี่ยก็ดีนะคะ หรือว่าในช่วงที่ เจอกันในห้องพิจารณาก่อนที่จะมีการสืบพยานใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ คือระบบของศาลเนี่ยเดี๋ยวนี้เราพัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะครับ เรามีการไกล่เกลี่ยทั้งหลังจากที่มีข้อพิพาทในศาลแล้ว รวมไปถึงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง แล้วก็รวมไปถึงการให้คำแนะนำในแง่ข้อกฎหมายแก่คู่ความ
ค่ะ
ศาลแรงงานทุกศาลนะครับ ในศาลชั้นต้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นศาลแรงงานกลางหรือศาลแรงงานภาคเนี่ย ก็จะมีเจ้าที่นิติกร นะสามารถให้คำแนะนำได้ เวลาที่นายจ้างก็ดีลูกจ้างก็ดีสงสัย ไม่แน่ใจว่าไอ้ทำอย่างเนี้ยมันจะถูกกฎหมายไหม มันมันจะดีหรือเปล่าเนี่ย สามารถมาขอคำแนะนำจากนิติกรได้ ในการให้บริการของนิติกรเนี่ย เราก็ทำสองอย่างเหมือนกัน ก็คือทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ นะครับ ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ย แม้ว่าจะมาทำงานที่ที่ที่ศาลแรงงานกลางไม่ได้เนี่ย แต่นิติกรเขาก็คอยให้คำตอบผ่านทางโทรศัพท์ สามารถนัดหมายได้นะครับ เข้าไปนัดหมายนะในในในทางระบบเนี่ย แล้วก็ใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารแทน
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็สามารถจะทำความเข้าใจได้แล้วผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ อะไรไม่เกิดข้อพิพาทก็คือความรู้ความเข้าใจที่ตรงกัน
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้คนก็จะมักจะคิด
คิดเอาเอง
ในมุมของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าตัวเองเสียประโยชน์อะไรแล้วควรจะได้อะไร
ค่ะ
แล้วแล้วก็มันจะนำมาซึ่งข้อขัดแย้ง
ค่ะ
แล้วมันก็จะเข้าสู่โหมดแพ้ทั้งคู่อะครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าเข้าโหมดวินวินก็คือถามรัฐ ผมเชื่อไม่ว่าจะเป็นศาลแรงงานหรือกระทรวงแรงงานก็ดีเนี่ยนะทางพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเขาก็พร้อมที่ให้คำแนะนำ
ค่ะ
นะสามารถไปใช้บริการได้
ค่ะ เราจะทิ้งท้ายสำหรับรายการศาลแรงงานกลางวันนี้ให้ท่านอธิบดีพงษ์รัตน์เครือกลิ่นนะคะ ได้เน้นให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังได้ทราบว่าในยามวิกฤต จากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ ท่านก็คงจะเน้นนโยบายเป็นพิเศษ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงนิติกร ซึ่งอันนี้ก็เป็นความพิเศษของศาลแรงงานอยู่แล้วนะคะอาจารย์ในเรื่องของการให้ความรู้กับประชาชน มากไปกว่าการให้ความรู้เนี่ยก็ยังมีบริการอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์ได้ให้นโยบายเน้นกับทางนิติกรเรายังไงบ้างคะ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับ ก็คือว่าเราจะจัดแบ่งนิติกรเนี่ยทั้งให้คำติดต่อในทางออนไซต์ด้วย แล้วก็ทางออนไลน์ด้วย
เรามีกี่ท่านคะนิติกร
นะครับ นิติกรเรามีประมาณสัก ยี่สิบ นะครับยี่สิบ
ค่ะ
กว่าท่าน
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะ ให้ให้คำแนะนำได้ ถ้าอยากจะเดินทางมาที่ศาลก็สามารถเดินทางมาได้ในในเวลาราชการ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าไม่สะดวกก็สามารถจะติดต่อนัดหมาย แล้วก็ใช้บริการทางโทรศัพท์ได้
ค่ะถ้าสายไม่ว่างไปบ้างก็เข้าใจนะคะว่าช่วงนี้สายร้อนเหลือเกินนะคะพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ ครับเพราะว่ามีคนใช้บริการจำนวนหนึ่งนะครับ
จำนวนมากนะคะแล้วก็ทางนิติกรเองก็พยายามที่จะให้ด้วยด้วยความเห็นใจนะคะก็โอภาปราศัยกันแล้วก็เห็นใจว่าทั้งโดยเฉพาะลูกจ้างเนี่ยจะได้ความเดือดร้อนเป็นพิเศษแต่ว่าไม่ได้หมายความว่านายจ้างเองจะไม่ได้มีโทรศัพท์มาปรึกษานะคะก็มีกันทั้งสองฝ่ายคราวหน้าเราคงจะได้มีโอกาสที่จะพูดคุยในเรื่องราวที่จะให้ประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ท่านผู้ฟังอีกหลายประเด็นทีเดียวซึ่งก็คงต้องถามน้องแนทสนิดานะคะว่ามีมีการตอบรับกลับมาที่มีคำถามจากพี่น้องประชาชนบ้างหรือไม่ถ้ามีนะคะเราก็ยินดีที่จะรับคำถามหรือสิ่งที่พี่น้องประชาชนสงสัยนะคะท่านอธิบดีก็จะมาตอบให้กระจ่างชัดเพื่อให้เกิดความสุขความสบายใจนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราจะพบกับศาลแรงงานกลางวันนี้จาก ซี โอ จี Podcast ได้ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง ซี โอ เจ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซี โอ เจ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป